สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเหมือนเดิมครับ อยู่ผมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิม วันนี้ก็พบกันในเวลากลางคืนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ หลังจากที่ เสร็จหน้าที่การงานจากไซต์ก่อสร้างนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว นะครับวันนี้เราอยู่ที่อู่พาโชคเจริญเหมือนเดิมครับ พาเพื่อนๆมาดูเจ้าคันนี้ ที่จันบอยลีโอกำลังสร้างพื้นเทรลเลอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ องศาลาดเอียงอยู่ประมาณ สิบห้า องศานะเพื่อนๆนะ ก็เหลือบันไดท้ายนะครับ ตอนนี้จันบอยลีโอประกอบไว้ได้ ใกล้เคียงแล้ว อยู่ประมาณนี้ ขึ้นแล้วก็ไล่เชื่อมเป็นบางตัวแล้วนะครับ ก็เหลือช่วง roll bar เนาะ ก็ roll bar ก็ตาม step แหละครับเพื่อนๆ โกบอยก็ลอกเข้ามา ก็ระยะก็จะดึงจากตัวนี้กลับมานะ ทำเฉียงประมาณหนึ่ง ก็ลอกจาก แบบของคันอื่นๆมาแหละครับ อันไหนสวยไม่สวยก็ลองมาปรับใช้ดู นี่ครับเป็นบอยเลโอเพิ่งเลิกงาน สร้างเองใช้เองครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ ก็อีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งคงได้ทำสีนะครับ ให้เพื่อนๆดูไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มเศษๆ ให้เพื่อนๆดูด้านท้ายนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่แหละ ใช้เหล็กรางนะครับ เหล็กรางหน้าห้า ด้านข้างนะโกบอยใช้หน้าห้า แล้วก็ตัวคัสซีเทียม เหล็กรางหกนิ้ว ตัดสอดทุกตัวนะครับ ให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ วิธีการตัดสอดของจันบอยลีโอ ประมาณนี้ครับ งานออกมาต้องเนี้ยบนิดนึงเนาะเพราะว่าที่โกบอยทำส่วนมากจะ เน้นเรียบร้อยนะครับ ตรงสเปค แล้วก็กระบะลูกนี้ก็น้องขัด กายจะได้ทำสีแล้วครับเพื่อนๆ ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนี่ครับมาแล้วของใหม่ หัว ฟูโซ่หัวเจ้าเงาะป่า มาส่งเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไป ขึ้น ก็เลยเอาไว้ที่อู่พระโชคเจริญก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้วยกันว่าสวยไหม ตัวนี้ได้มาหมดเลยนะเพื่อนๆได้ทั้งแหนบแหนบหน้านะครับแล้วก็อุ้มเกียร์ได้หมดนะครับ ซื้อที่เซียงกงมา พอดีโกบอยเจอร้านที่ถูกใจอีกหนึ่งร้านนะครับเฮียเจ้าของก็คุยง่ายให้เพื่อนๆดูนี่นะครับแหนบโกบอยถอดออกแล้ว แหนบธนู อันนี้เป็นแหนบรุ่นใหม่นะครับ อุ้มเกียร์ก็เดี๋ยวไปใส่ก็มาแบบนี้เลยครับติดคัสซีมา เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้วยกันดูด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆมองเห็นไหม ตาเพชร ตัวนี้เป็นหัว หกสองแปดนะครับแล้วก็ คันนี้ หกสองเจ็ด ถามว่าดูยังไงนะครับเดี๋ยวโกบอยบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะว่าหกสองแปด กับหกสองเจ็ดต่างกันตรงไหนแต่ถ้าหลายๆคนรู้แล้วก็มันมีข้อแตกต่างแค่นิดเดียวนะครับเนี่ยครับให้ดู ชัดๆตัวนี้หัวหกสองเจ็ด ต่างกันแค่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับไฟเลี้ยว หกสองเจ็ดจะเป็นไฟเลี้ยวบนนะครับไฟเลี้ยวยาวพอเป็นหกสองแปดปุ๊บ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแก้มแค่นี้นะครับต่างกันแค่ตรงนี้เอง ทุกอย่างเหมือนกันหมดประมาณเดียวกันนะ แล้วก็ต่างกันที่กระจังหน้าพอเป็นหกสองเก้าปุ๊บก็เป็นหัวปลาดุกครับ เป็นหัวโชกุนก็จะเป็นหกสองเก้า ให้เพื่อนๆดูความสดของหัวหัวที่โกบอยซื้อมาตัวนี้ได้อุปกรณ์แต่งมาหมดนะครับแก้มเลดนะ แก้มเลดบังตอเลดนะเพื่อนๆ แล้วก็ครอบมือ เดี๋ยวโกบอยให้ดูภายใน พวกขากระจกชุดแต่งได้ครบนะครับมาแบบนี้เลย ให้เพื่อนๆดูความสด รู้สึกว่าโกบอยจะถูกโฉลกกับสีฟ้านะเพื่อนๆสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเพราะว่า คันของ พี่โชค ตัวเมกาที่ซื้อมาก็สีนี้นะถ้าใครตามตามโกบอยอยู่จะมองเห็นเลย นี่ครับเดี๋ยวให้จันบอยลีโอเปิดให้ดู นี่ครับ หัวสดๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ หัวนอกนะครับ มาจากญี่ปุ่นภายในก็ประมาณนี้เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวโกบอยไล่เรียงแล้วอธิบายให้ฟัง นะว่า มายังไง นี่ครับสภาพพื้นพรมด้านใน แล้วก็ม่านรางม่านอยู่หมดนะเพื่อนๆภายในสภาพดีมากสะอาด เรียบร้อย นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นครอบลายไม้มาแบบนี้นะครับ ให้ดู แต่เดี๋ยวพอโกบอยใส่เจ้าง้อป่า หัวเกียร์ตัวนี้ถอดออกนะครับมันจะเป็นสิบสปีดตัวเดิมแล้วก็ตัวนี้เป็น เบาะลมนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับให้เพื่อนๆดูเบาะลม นี่ครับ ไปกลางเหรอ อันนี้หัวนอกแท้นะเพื่อนๆถามว่าหลายๆคนอาจจะถามว่าอ่า ทำไมเหมือนเก็บสีมาแล้วเนี่ยครับสีเดิมอาจจะเป็นสีขาว ตัวนี้ ซื้อจากญี่ปุ่นแล้วก็ตัวนี้เขาเก็บสีจากญี่ปุ่นมานะครับเพื่อที่ว่า อ่ารถหัวที่เขาซื้อจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องเอาไปทำสีเพื่อเข้ากับสีบริษัท ของขนส่งของญี่ปุ่นนะครับ สีก็เลยมีขอบสีขาวๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ตอนแรกโกบอยก็เข้าใจว่าเหมือนกับแบบสีมาทำหัวที่ประเทศไทยแล้วอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเพื่อนๆ ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างเนาะสำหรับการเลือกซื้อหัว นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดู เดิมทีอาจจะเป็นหัวสีขาวแต่ทางญี่ปุ่นซื้อแล้ว เขาต้องทำสีให้เข้ากับบริษัทของเขาเองนะครับ ก็เหมือนกับโกบอยมี บริษัทรถในประเทศไทย แล้วก็ บริษัทโกบอยเป็นโลโก้แล้วเป็นสีนี้ก็เลยต้องทำสีนี้นะครับ ประมาณนี้แต่หัวทุกอย่างสดสมบูรณ์มากครับเพื่อนๆ ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยเนาะ นี่แหละครับให้เพื่อนๆดูเบาะมีตำหนิ เบาะข้างขวานะครับอาจจะต้องไปหุ้มใหม่นิดเดียว แต่ที่เหลือ สดสมบูรณ์มากครับสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวก็บอยให้ดูด้านล่าง อ่ะนี่แหละครับประมาณนี้ ชุดครอบ ชุดเลสนะครับ นี่ครับส่วนมากญี่ปุ่นจะทำพื้นสีมาประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆสีแดงหรือสีส้ม นะครับ ตัวนี้คัสซีเราไม่ได้ใช้เราใช้เฉพาะท่อนหน้า ตรงขาดีดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวโกบอยพาไปดูอะไรด้านในเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านหน้าว่า กันชนกันชนอยู่ด้านในนะครับ ให้เพื่อนๆดูตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันชน นี่ครับกันชนที่แถมมา ก็กันชนแต่งเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเจ็ตนะครับ ให้เพื่อนๆดูมองเห็นไหมครับ ของเจ็ตนะ กันชนนอกแท้นะครับ ชุดแต่งเจ็ตญี่ปุ่น ตัวนี้ถ้าโกบอยดูไม่ผิด ต้องเป็นกันชนซูเปอร์เกตนะครับ ของซูเปอร์เกต แต่เป็นเจ็ต เดี๋ยวเรามาดู ขากระจกเดี๋ยวโกบอยขออนุญาตเปิดไฟ นี่แหละครับให้ดูครับอุปกรณ์ทำรถโอ้โห เต็มออฟฟิศไปหมดครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ชุดแต่งพวกบันได พวกกระเช้าผ้าใบ แล้วก็ครอบหัวของคันพี่โชคนะครับนี่ครับกรองอากาศที่ได้มา ของเจ้าเงาะป่านะครับอันนี้แล้วก็ นี่แหละครับชุดแต่ง อยู่นี่ ตาไฟหน้า ขากระจกอยู่นี่หมดแล้วครับเพื่อนๆอุปกรณ์แต่งทั้งหมด ก็จะถูกเก็บไว้ในออฟฟิศของโกบอย ประมาณนี้ อ่านี่ครับคู่มือยังอยู่เลย มาพร้อมคู่มือนะนี่จันบอยลีโอน่าจะเก็บลงมา จากรถผมเก็บลงมาจากรถใช่ไหม อุปกรณ์ นี่แหละครับ หัวนอกแท้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูได้เลย นี่ครับเอกสารยังอยู่เลยให้เพื่อนๆดูไปด้วยกัน เนาะ นี่ครับหัวสภาพนี้ ถามว่าโกบอยซื้อแพงไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวโกบอยแจ้งราคาอ๋อว่าโกบอยซื้อมาเท่าไหร่เพื่อนๆรอฟังเผื่อ หลายๆคนอาจจะหาซื้ออยู่โกบอยไปดูมาหมดแล้วนะสำหรับเชียงกง หัวที่ถูกใจที่สุดคือหัวนี้ ที่เหลืออีกหลายๆหัว ตามร้านทั่วไปก็ขายกันอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหรือบวกลบบวกลบอาจจะได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆ แต่ที่โกบอยไปดูมาทั้งหมด ไม่มีหัวไหนโดนเลยครับมีหัวนี้หัวเดียวที่สภาพโดน สภาพสดมากๆที่ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าหัวอื่น ที่ขายแสนสี่หมื่นห้าพันบวกลบเนี่ย ต้องปรับแต่งแล้วก็ เอามาสลับอะไหล่รวมกัน แต่หัวนี้สภาพนี้ หลายๆคนอยากรู้ว่าโกบอยซื้อเท่าไหร่ โกบอยซื้ออยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับพร้อมส่ง ส่งถึงที่นะครับเชียงกงรังสิตส่งบ้านบึงชลบุรี เฮียคิด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถ้วนเนี่ยครับได้ทั้งชุดแหนบหน้าอุ้มเกียร์ ชุดแต่งเต็มแบบนี้ โกบอยลองดูร้านอื่นแล้วนะร้านอื่นขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่น แล้วแต่อะไรแต่งแต่ร้านนี้ก็เฮียคุยง่ายครับ คุยกันสองครั้งถูกใจโกบอยก็โอเคเลยจบเลยนะครับ ก็ส่วนหัวของเจ้าหัวป่า โกบอยยกลงขายไปแล้วเนาะถ้าใคร ได้ดูคลิปของโกบอยอยู่นะครับอะไรเจ้าเงาะป่าก็ขายไปเกือบหมดแล้วครับเพื่อนๆนี่แหละครับซื้อหัวมาไว้รอแล้วกำลังย่นช่วงอยู่ใครอยากรู้ว่าจะออกมาสภาพหล่อแค่ไหน ตามต่อได้เลยครับสำหรับอีกสองคันสามคันที่กำลังปั้นอยู่ ก็นี่แหละครับวิธีการทำรถของอู่เราประมาณนี้แหละเพื่อนๆทำได้เพราะใจรักนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา รถล่องไว้ใช้งานหรือว่าเทรลเลอร์ ย้ายแมคโครย้ายรถเกี่ยวถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับลองโทรมาสอบถามโกบอยได้ที่เบอร์เดิมเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ สภาพก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์รับรองว่าเราแต่งให้เต็มนะครับ รถที่เราทำขายกับรถที่เราทำใช้ ส่วนมากสภาพเหมือนกันครับ เพราะที่เราทำออกมาทำออกมาจากใจนะครับแล้วก็ ทำออกมาจากความคิดจินตนาการและความสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ทำขายไปแล้วแล้วกันนะครับสำหรับอู่ของโกบอยนะครับ นี่ก็กระบะพื้นเรียบก็รอขึ้นนะครับ ใครต้องการอะไรชิ้นไหนหรือต้องการอะไรลองทักมาสอบถามโกบอยได้หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ว่าใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อเวลามีรถใหม่ๆหรือมีคลิปใหม่ๆลงเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆที่มีรายการสินค้าเข้ามา หรือมีอะไรหลายๆตัวนะครับเผื่อมีรถสวยๆถูกใจเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับ ก็เอาโกบอยไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเหมือนเดิมครับเหมือนที่โกบอยเคยแจ้งตลอดไม่ว่าคุณจะซื้อหรือคุณจะขายนะครับเอาเราไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการเปรียบเทียบราคาหรือเปรียบเทียบสภาพในความเหมาะสมการซื้อการขายนะครับเรายินดีให้บริการเรายินดีให้คำปรึกษาในทุกๆด้านสำหรับความรู้ที่เรามีนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเจอกันประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ก็ไว้เจอกับโกบอยและจันบอยลีโอใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับผม